โอ้
โอ้ยงามเว้ยใจอีกระยะเชียว เนี่ย ไม่อันเดียวกันเบิ่นมา
ไข่จ่อ
โอ้โห
ไข่จ่อๆเลย
อันนี้ ใหญ่หลายเด้อพี่น้องเนี่ยโอ้โห
ป้าตายไกลเลย
มันญี่ปุ่น
เออ
คักอีหลี
ย้ายเมียนย้ายย้าย
มันยังไง
ดอกไม้ก็งาม ติดต่อได้เด้อจ้าบ้านหัวฝายเนี่ย เมนูเยี่ยมเนี่ย
มีเยี่ยมมีเยี่ยม
เบอร์โทรได้ไหมเบอร์โทรได้ไหม
ศูนย์แปดสี่สี่สองศูนย์เก้าสามหกสอง
อืม อืมย้ายมันก็เดียวไปป้าดู
โอ้
มองนี่ไม่เอานี่ไหม
บอสเอามือออกเด้อบอส
จะไปใกล้
บอสเอามือออกแล้วเสียมเอาออกมาออกมาอย่าไปคน ยายเอาออกมาก่อนเดี๋ยวจังออก
เมื่อย แล้วอดทนเอา
อันนี้มัน
คนนอนวะ
เนี่ยเนี่ย หัวเราสองโลหมดที
ปาด ปาดว่าแม่นน้ำเต้าเด้อพี่น้องมื้อนี้
มันญี่ปุ่น
โซ่แน่โซ่แน่
มันญี่ปุ่นครับ
เอาละเอาเก็บคืนละหัว
อยู่หน้าเด้ออยู่หน้าปลูกเองโอ๊ต
มันญี่ปุ่นครับ
เอายกขึ้น
มันญี่ปุ่น
นี่ปูนยกใหญ่เลย
โอ้ยม่อมแม่มเบิดลูกข่อยก็ได้
เอาไป
<laughs>
ยามันยกไปบ่เนี่ย
โอ้ เบิ่งแน่
ใกล้ๆเลยใกล้
ให้ยี่หวาแม่ฝากน้องยังงวยเนาะหางวยเดียวให้น้อง
เอาฝากน้อง
เอาให้น้องยี่หวางวยใด
นี่
<laughs>
เออตัวนี้นะลี
บอกน้องดูยี่หวาพี่มาเอามันให้ไหมเอ้า
ร่อนร่อน
เมนล้นใส่ตีนเห็นบ่
บัวเก็บ
นั่นน่ะ <laughs> บ่เก็บตัวเฮ็ดเอง
เก็บ โอ้เหมือนกินมาดเลย
โอ้พอแล้วพอแล้วมันเป็นเอาไว้เอาไว้
โลนใส่ตีนทับตีนออกมาเลย
มันสิล้นใส่ตีนให้พ่อเอาแล้ว
วางวางลงมันหนัก
วางลง โอ้หัวใหญ่หลาย
หัวนี่ใหญ่กว่า
ใส่ฝากเลย เออเก่งแท้วะ อีกสามมันเอามา
บรรยากาศรอบนา
หัวเดียวพ้าหัวเดียวก็นั่นขึ้นฮะ
เจ็บมีมืออยู่ เอ๊ะหัวนี่ หัวนี่ไง
มีวะ
นี่เหรอแก
ได้ล่ะ
เนี่ยเราเราเราเอาเคี่ยวครับ
โอ้
เนี่ย เนี่ย
เออเอาอีกแล้วบอส
แตกแตกพวกนี้
ไงอีหลีไงอีหลีพี่น้องไงอีหลีพวกเราเป็นวาเหลนได้เห็นไหม
มันก็
โอ้ ไปอยู่มึงหัวเดียว กิน <laughs> เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ยไงอ่ะแล้วเราบักลาเอาขึ้น
เอานะ
นี่แม่ถ่ายรูป
เอาขึ้นไว้บ่วันนี้นี่
เอาขึ้นไว้บ่มึงไปไก่อัน
ถ่ายให้แม่นี่นะ
เออโอ้แข็งแรงมากเก่งมากเลยโธ่จับดีๆโอเคเอาไปใส่ถุงมาเนี่ย โอ้ยย่างดีๆ
โอ้ย มันรุดหลุดออกมา
แต่มันมันขุดจังซี่แล้วมันมันบ่ขุดยากเลย เนี่ยมันแตกเขายากขึ้นมันบ่ได้ขุดยากนี่แก๊สแก๊สไงเอาไงเอาโลด
ก็สิสุดสายแล้วสำดีเด้อพี่น้องมาเนี่ย